สองสาวไซส์มินิระหว่างสาวมินิเยอรมันสไตล์ยุโรปกับสาวมินิญี่ปุ่นสไตล์เอเชียเป็นคุณจะเลือกอะไร วันนี้เฮียพามาดูสองสาวตัวเล็กสเปคของใครหลายคนเลยนะสาวคนแรกมาจากเยอรมนีมินิคูเปอร์ SE Full Electric 100% ย้ำนะคันนี้รถเป็นของภรรยาเฮียเองตัดสินใจแล้วว่ายอมขายเพราะซื้อมาไม่ได้ขี่เลยกับสเปค Cooper S แต่งเต็มๆมาเท่ๆกับไฟฟ้า 100% ปี 2022 นะตัวนี้เฮียจัดออปชั่นถ้าซื้อให้เมียธรรมดาคงไม่ได้จัดเต็ม 100% เครื่องเสียง Harman Kardon ป้ายแดง 2,290,000 ไมล์คันนี้เจ๊ขี่ไปเพียงแค่ 5,000 กิโลไฟตาดีไซน์มาหล่อๆเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะมี daylight วงกลมเท่ๆนะสกู๊ปเจาะมาเพราะเป็นแต่ง Cooper S แต่งเหมือนตัวเบนซินนะแต่เป็นไฟฟ้า 100% ไม่มีเครื่องยนต์ย้ำนะตัวนี้เป็นหน้ากระจังดีไซน์เท่ๆใส่ Cooper S มาให้หล่อๆแล้วก็มีสเกิร์ตมาให้รอบคันตัวนี้เคลมรถไฟฟ้ารุ่นแรกของมินิครับวิ่งได้ชาร์จเต็ม NEDC 217 กิโลเมตรย้ำนะถ้าจะขี่ทางไกลอย่ามาซื้อเฮียสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะบ่นเรื่องระยะทางแต่ถ้าขี่ในเมืองวิ่งใกล้ๆวันหนึ่งไม่เกิน200โลน่าใช้มากๆเพราะประหยัดน้ำมันนะไฟฟ้าก็ไม่ทิ้งความแรงกับ187แรงม้านะ270 นิวตันเมตรโคตรแรงโคตร torque โคตรดีเคม0ถึง100 7.3 วินาทีหลังติดเบาะได้เหมือนตัว Cooper S ตัวเบนซินเลยที่สำคัญกว่าราคาที่หายไป1.2 ล้านนะครับเหลือแค่ 1,090,000 บาทนะเฮียซื้อประกัน MSI ของมินิมอเตอร์ประเทศไทยนะคันนี้6 ปีนะไม่จำกัดระยะทางเพราะฉะนั้นคุณเข้ามินิทั่วประเทศไทยซ่อมฟรีทุกอย่าง6 ปีนะ มาดูมินิฝั่งเอเชียเรากันบ้างสัญชาติญี่ปุ่นที่ทุกคนชอบเหลือเกินเพราะอะไรครับความเป็นญี่ปุ่นราคาเข้าถึงได้ต่างกันเกือบ4 เท่ากับเจ้า Suzuki Swift 1.2 GL Plus ปี 2022 นะย้ำนะคันนี้ไม่น้อยกว่าคันนู้นนะไม่เพียง 20,000 กิโลทำกันบ้านนะครับตัวนี้ GL Plus ป้ายแดงอยู่ประมาณ 589,000 บาทนะตัวนี้มากับ 1.2 Eco Car เบนซิน 3 สูบเท่านั้นนะแรงม้าอย่าไปเทียบกับน้องฝั่งยุโรปนะคันนี้แรงม้าเหลือแค่84แรงม้าแต่น้องคนนี้เน้นความประหยัดและอึดถึกทนนั่นเองตัวนี้มากับตัว GL Plus ครับได้อะไรมาบ้างนะเฮียบอกได้เลยนะคันนี้ใส่ชุดแต่งมาหล่อๆรอบคันมาจากโรงงานนะ GL Plus นะแล้วคันนี้มีเสน่ห์มากๆใส่ล้อสไตล์มินิมาให้มีโลโก้มินิมาให้ด้วยป้ายแดง 589,000 ณวันนี้เฮียขายเพียง 589,000 บาท กับค่างวดเข้าถึงแล้วนะ 6,600 ตลอดสัญญา ก็เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจของการเลือกสองสาวไซส์มินินะ ไม่ว่าจะเป็นมินิฝั่งเยอรมัน หรือมินิฝั่งญี่ปุ่น ใครใช้มินิรุ่นไหนฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ ประกอบการตัดสินใจให้เพื่อนๆหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ยังไงใครชอบกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เฮียใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ กับช่องคุณสามีรีวิวขอบคุณนะครับ